ก่อนสิเริ่มคลิปในมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับ ที่เป็นผู้จุดประกายการเฮ็ด YouTube ให้กับ บ่าวศักดิ์ศรีในมื้อนี้นะครับ เป็นน้องที่ ตาฮักแฮงนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ มีคนติดตามเป็นแสนคนแล้วครับ ก็ขอขอบคุณเพิ่นที่เฮ็ดให้มีบ่าวศักดิ์ศรีในมื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีก็ได้ของดีมาแล้ว นะครับ ขอบคุณน้องฉลามได้หลายที่มาเฮ็ดให้ ไอ้ศักดิ์ศรีในมื้อนี้ได้ได้มีช่องเป็นของเจ้าของนะครับ ขอบคุณครับน้องฉลาม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับ ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรโดยบ่าวศักดิ์ศรีนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่บ่าวศักดิ์ศรีนะครับ ดีใจนะครับ อยากสิมาบอกพี่น้องว่า มื้อนี้ บ่าวศักดิ์ศรีได้รับพินไฟฟ้านะครับ จาก ต่างประเทศมาแล้วนะครับ จาก YouTube ครับพี่น้อง เป็นอิหยังที่ดีใจแฮงนะครับ แล้วก็ รอคอยมาค่อนข้างโดนนะครับ ตอนนี้เฮ็ด YouTube ได้สามเดือนกว่าครับพี่น้อง ผ่านกฎ YouTube ตอนสองเดือนกว่าๆนะครับ ตอนนี้ก็ อ่าเฮ็ดได้ประมาณสามเดือน สามเดือนก็อีกประมาณยี่สิบมื้อครับพี่น้อง ตอนนี้พินส่งมาฮอดบ่าวศักดิ์ศรีแล้วเด้อครับ จักสิเล่นจั่งใดครับพี่น้องพิน บ่เห็นมีสายเพิ่นว่า <laughs> นะครับเนาะก็ดีใจแฮงนะในในช่วงที่รอรับพินตั้งแต่วันที่วันที่สองนะครับผมวันที่สอง สองเดือนนี้แหละครับ เดือนมิถุนายนนี่ครับบ่าวศักดิ์ศรีก็รอรับพินมา ตอนในช่วงที่รอนี่ความรู้สึกก็คือว่า มันบ่อยากเฮ็ด มันบ่อยากเฮ็ดคลิปครับบ่ฮู้ว่าอนาคตทางหน้านั้น มันสิ มันสิได้รับพินบ่นะครับ มันสิได้รับพินบ่มันสิได้เป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มโตบ่นะครับ ในมื้อนี้ก็ มื้อประมาณวันใดเนาะวันจันทร์หรือวันอังคารนี่แหละครับประมาณวันจันทร์นี่ล่ะบ่าวศักดิ์ศรีไปอยู่ร้านก็ ว่าสิไปตามหา ไอ้ไปรษณีย์เพิ่น ว่าเพิ่นมีจดหมายของบ่าวศักดิ์ศรีที่เป็นพินน่ะมาบ่นะครับก็อยากสอบถามเพิ่นอยากสอบถามเพิ่นอยากบอกเพิ่นไว้ว่าบ่าวศักดิ์ศรีสิเขียนชื่อเด้อครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช่วงแรกๆก่อนก่อนหน้านั้นบ่าวศักดิ์ศรีก็ได้ไปเบิ่งคลิปของผู้หนึ่งเพิ่นได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษเบิด บ่าวศักดิ์ศรีก็เขียนนะครับ เขียนแบบ เป็นภาษาอังกฤษเบิดเลยครับ พี่น้องทั้งชื่อมิสเตอร์ศักดิ์ศรีพระจันทร์ บ้าน อ่าตำบล เมืองแล้วก็จังหวัดครับพี่น้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษเบิด มึนตึบอยู่ตั้งโดนคิดอยู่ประมาณจักสิบกว่ามื้อเอ๊ะจั่งสิ YouTube เพิ่นสิส่ง ส่งพินมาให้เราได้จั่งใดนะครับ พี่น้อง พอดีมื้อนั้นคิดจั่งใดดอกครับก็ไปเปิดเบิ่งคลิปของอีกเจ้าหนึ่งเพิ่นก็เลยบอกว่าให้เขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เขียนที่อยู่เป็นภาษาไทยก็ได้ มันถึงจะมาถึงเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะบ่าวศักดิ์ศรีก็เลยอุ้ย เฮ็ดจังได๋เนาะบาดนี้ บ่แม่น PIN เขาส่งมาแต่โดนบ่นะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็เลยไปแก้อยู่ใน Google AdSense นะครับผม กูอ่าไปแก้ที่อยู่ใหม่นะครับ ปรากฏว่ามื้อนั้นแก้ที่อยู่ไปแล้ว ลงภาษีของของ YouTube แล้วนะครับ แก้แล้วก็ลงภาษีไปเลยในมื้อนั้นนะครับ ประมาณวันวันที่หนึ่งนี่แหละครับ วันที่หนึ่งมิถุนาบ่าวศักดิ์ศรีก็ไปแก้พอไปแก้มาแล้ว วันที่สองนะครับ ก็ได้รับไอ้ Gmail ครับ Gmail จาก YouTube ครับ เพิ่นส่งข้อความมาบอกว่า อ่า PIN ได้ส่งไปให้คุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่สองเอ้าบ่าวศักดิ์ศรีก็ตกใจสิเนี่ยพี่น้องเนาะ บ่น่าเชื่อนะครับว่า เพิ่นส่งมาแล้วเฮากำลังแก้บ่ฮู้ว่าสิ่งที่เฮาแก้ไปน่ะที่อยู่ที่เฮาแก้ไปน่ะ มันมันทันบ่ทันเวลาบ่ปรากฏว่าอีกคราวหนึ่งเพิ่นก็ มันมีแมงวันนะครับพี่น้องมัน ฝนกำลังตกแล้วใหม่ๆบรรยากาศนี่ก็เป็นทางหลังเนาะเอาเว้าต่อครับพี่น้อง ก็คือ เพิ่นก็ส่งเมลมาอีกฉบับหนึ่งครับมาบอกว่า อ่ากรุณาตรวจสอบชื่อที่อยู่นะครับ ที่เฮาส่งขอส่งอันนี้มานะครับเพิ่นส่งมามันถูกต้องบ่ว่าซั่นเฮาก็ไปตรวจสอบเบิ่งโอ้ถูกต้องครับพี่น้องมิสเตอร์ศักดิ์ศรีพระจันทร์แต่ว่าไอ้ในส่วนของที่อยู่น่ะ เป็นที่อยู่ของประเทศไทยทั้งเบิดครับ อำ บ้านแขมใต้ตำบลบ้านแขมอำเภอพิบูลจังหวัดอุบลราชธานีครับเป็นภาษาไทยพอศักดิ์ศรีก็เลยโอ้ยใจซื่นมาเลยนะครับพี่น้องแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็รอคอยมาตั้งแต่วันที่สองฮอดประมาณวันที่ยี่สิบครับยี่สิบ สองถึงยี่สิบ สิบ สิบแปด สิบแปดมื้อครับพี่น้องหลังจากที่เพิ่นส่งมาจากจาก YouTube นะครับสิบแปดมื้อ ฉบับนี้จึงมาถึงบ่าวศักดิ์ศรีนะครับ กันในช่วงนั้นบ่เป็นอันทำคลิปนะครับซ้ำพี่น้องเห็นก็สิมีคลิป อ่ากระป๊อกกระแป๊กคลิปอีหยังไปบางคลิปเฮาก็เห็นมันเป็นตอนซ้อนเฮาก็ไปถ่ายพ่อแม่พี่น้องของเฮามาก็มีบางคลิปครับพี่น้องแต่ว่า ส่วนหนึ่งก็ได้ถ่ายแต่อยู่ในสวนของเจ้าของบ่ได้ไปไปถ่ายไสนะครับพี่น้องด้วยสาเหตุที่ว่ากำลังใจอะครับพี่น้องกำลังใจในการเฮ็ดคลิปมันบ่มีเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเส้นทางที่เฮาเดินมาเฮาลงทุนมาซื้อ ซื้อนี่ครับซื้อไม้ซื้อขาตั้งกล้องซื้ออีหยังมาแล้วก็ค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่ากาแฟกาแฟที่เฮาต้องไปกินตอนเฮาไปอัปเดตคลิปเนี่ยมันมันสิได้บ่จังซี่นะครับ กำลังใจตรงนั้นก็ถดถอยไปค่อนข้างหลายนะ พี่น้องได้หลายคนที่กำลังเฮ็ดเฮ็ดคลิปอยู่ตอนนี้ที่ที่ยังบ่ทันผ่านกฎนะครับ พี่น้อง ก็บ่าวศักดิ์ศรีก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ในในในช่วงที่ยากที่สุดของการเฮ็ดคลิปก็คือเฮ็ดจั่งใดให้เฮาได้ได้ผ่านกฎ บ่าวศักดิ์ศรีสองเดือนประมาณสองเดือนกว่าครับประมาณสองเดือนครึ่งก็ผ่านกฎของ YouTube แล้วก็หลังจากนั้นเฮาผ่านกฎแล้วมันบ่ทันถึงที่สุดของที่สุดครับพี่น้องเฮาต้องมาลุ้นว่า PIN มันสิมาหาเฮาได้ถูกต้องบ่เฮากรอกถูกบ่มีอิหยังมากมายเฮากรอกในในขณะนั้นเฮาเฮาเฮ็ดถูกบ่จังซี่นะครับพี่น้อง สรุปแล้ว จากนั้นมาหนักใจหนักใจเพราะว่าคลิปหรือว่าการลงทุนในการไปถ่ายคลิปของเฮาน่ะมันก็หลายขึ้น เมื่อมันหลายมาแล้ว เอ๊ะมาคิดเบิ่งถอยก็ถอยบ่ได้สู้ไปสิได้อยู่บ่เนาะครับพี่น้องมันสิได้พินอยู่บ่ว่าซั่นบ่าวศักดิ์ศรีก็เลยอั่นลางเทื่อก็นอนบ่หลับเลยพี่น้องก็มาเบิ่งคลิปแล้วก็คอมเมนต์ให้หมู่แล้วก็กลับมาเบิ่งคลิปกลับมาเบิ่งคลิปแล้วก็มันมันจั่งใดน้อเฮาสิขี่รถเฮาสิอ่าไปหาถ่ายสวนดีๆมาให้หมู่เบิ่งนี่เฮาสิเป็นยูทูบเบอร์บ่หรือว่าพินสิบ่มาหาเฮาสุดท้ายเฮาสิบ่ได้สามารถสร้างรายได้จากจาก YouTube ได้นะครับพอมันมาทุกสิ่งทุกอย่างโล่งไปเบิดเลยพี่น้องโล่งไปเบิดบัญชีธนาคารนี่ยังบ่าวศักดิ์ศรีก็เปิดมาเบิดล่ะเตรียม Google AdSense ตัวเดียวตอนนี้ก็มีเหรียญอยู่นะครับ มีเหรียญอยู่จากวันที่ที่เปิดสร้างรายได้เนาะครับมามาฮอดณมื้อนี้นะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็มันเป็นช่องน้อยๆเนาะก็บ่ค่อยมีคนเบิ่งปานใดก็มีพัน สองพัน สามพัน ร้อย สองร้อย สามร้อยนะครับมีมีประมาณนี้ห้าร้อย หกร้อยเป็นเหรียญเป็นดอลลาร์มันก็ยังบ่ทันหลายเพราะว่าโฆษณาคนก็อ่าบริษัท Google น่ะเพิ่นก็บ่ทันไอ้ Google หรือ YouTube ว่านี่เพิ่นก็บ่ทันได้โฆษณากับบ่าวศักดิ์ศรีหลายนะครับเรทยังน้อยๆอยู่ครับเรท ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จังซี่นะครับก็ยังได้ได้อยู่มื้อนี้รวมเป็นมื้อนี้ก็ฮอดมื้อนี้ก็สาม สามสิบกว่าเหรียญสามสิบกว่าดอลลาร์นะครับพี่น้องบ่าวศักดิ์ศรีกำลังได้สามสิบกว่าดอลลาร์แต่ว่าหลังจากนี้ก็สิบุกบุกต่อไปบุกให้ได้คลิปดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องให้คลิปดีๆมาให้ เอฟ ซี แล้วก็ได้อ่าความประสบผลสำเร็จนี่มาให้พ่อแม่พี่น้องแล้วก็อ้ายน้องยูทูบเบอร์นำกันนะครับที่ซอยสนับสนุนของบ่าวศักดิ์ศรีหลายๆคนนะครับที่ได้สนับสนุนมาคอมเมนต์คู่มือคู่เว้นให้ให้อย่างน้อยให้บ่าวศักดิ์ศรีได้มียอดวิวให้บ่าวศักดิ์ศรีได้มีอ่าจำนวนชั่วโมงนะครับจำนวนชั่วโมงบ่าวศักดิ์ศรีตอนนี้ก็ประมาณหมื่นนะครับประมาณหมื่นชั่วโมงนะครับก็ขอขอบคุณอ้ายน้องตรงส่วนนั้นได้หลายนะครับเฮาบ่มี เอฟ ซี ที่เป็นหลักแต่ว่าเฮามีไอ้อ่าอ้ายน้องที่เป็นยูทูบเบอร์นำกันนะครับมีพี่น้องที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันในหลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้นะครับคอยสนับสนุนแล้วก็ดูคลิปของบ่าวศักดิ์ศรีในทุกๆวันนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆมื้อนี้พินนี่เป็นของทุกๆคน <laughs> เป็นของอ้ายน้องทุกๆคนที่ซอยสนับสนุนนะครับเนาะหวังว่าบ่าวศักดิ์ศรีสิสามารถสร้างรายได้จากส่วนนี้แล้วก็เอามาจุนเจือครอบครัวแล้วก็ตีแผ่เรื่องราวของเกษตรในรูปแบบของของบ่าวศักดิ์ศรีในรูปแบบวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับเป็นการเกษตรที่อาจสิบ่ได้ใหญ่บ่ได้ยิ่งใหญ่แฮงแต่ว่าส่วนหนึ่งมันเกิดจากภูมิปัญญาครับภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาการสืบทอดนะครับบ่าวศักดิ์ศรีก็สิได้ตีแผ่สิ่งเหล่านั้นออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็อยากบอกพี่น้องที่ยังบ่ทันได้ได้พินเนาะพี่น้องเนาะอดใจสู้สู้เฮ็ดให้เต็มที่หน้าที่ของเฮาคือหน้าที่ของการเฮ็ดคลิปนะครับบ่าวฉลามทองเนตรเพิ่นได้บอกไว้ว่าการเฮ็ดคลิปเนี่ย มันบ่สำคัญหรอกว่ามันสิเป็นคลิปที่ดีมากส่ำใดนะครับ แต่ว่าการเฮ็ดคลิปเนี่ยเฮาเป็นยูทูบเบอร์ครับพี่น้องเฮามีหน้าที่ที่ต้องเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะครับเฮาบ่ฮู้ว่าคลิปใดคนเบิ่งสิเบิ่งน้อยหรือว่าเบิ่งหลาย คลิปที่ดีที่สุดอาจสิบ่แม่นคลิปที่คนถูกใจที่สุด คลิปที่คนที่ถูกใจที่สุดในสายตาเฮาอาจสิบ่แม่นคลิปที่ดีที่สุด เพียงแต่ว่าหน้าที่ของเฮาที่เฮาต้องเฮ็ดน่ะคือหน้าที่คนทำคลิปครับเฮ็ดคลิปออกมา ให้ใส่ความสามารถของเฮาในการเฮ็ดคลิปใส่ความสามารถในการเว้าของเฮาใส่ความสามารถของเฮาในการโปรโมทในการอ่าคัดเลือก ใส่ความสามารถของเฮาในการนำเสนอเพื่อให้พี่น้องได้เห็นถึงแง่มุมต่างๆนะครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีก็บ่มีอิหยังหลายก็อยากบอกพี่น้องว่าโอ้ยดีใจแฮงๆนะครับน้องฝนก็ตกหย่อยแย่ๆอยู่มื้อนี้ก็ขอขอบคุณอ้ายน้องได้หลายนะครับอ้ายน้อง YouTube นำกันได้หลายแล้วก็อ้ายน้อง เอฟ ซี นะครับผมที่เฮ็ดให้บ่าวศักดิ์ศรีมีมื้อนี้ขึ้นมานะครับ ขอขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ